เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพาณิชย์ SmartHome รุ่น BD-2022 เครื่องปั่นที่ปั่นได้เร็ว ปั่นได้แรง ปั่นได้ละเอียดเนียน ด้วยใบมีด 4 แฉก กับกำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ที่ปรับความเร็วรอบสูงสุดถึง 26,000 รอบต่อนาที มาพร้อมระบบ safety ช่วยตัดไฟแบบอัตโนมัติ หากมอเตอร์มีความร้อนสูงเกินไป ไม่ว่าคุณจะปั่นเครื่องดื่มเย็นๆ เติมความสดชื่น เพิ่มคุณประโยชน์จากผักและผลไม้กับเมนูสมูทตี้เนื้อละเอียดสุดๆ หรือจะปั่นซุปเนื้อเนียนๆ ปั่นได้เต็มที่กับทุกเมนูด้วยโถปั่นขนาด 2 ลิตร ผลิตจากพลาสติกใส มองเห็นภายในได้ทุกขั้นตอน ออกแบบให้มีหูจับกระชับมือ และฝาปิดที่ซีลกันกระเด็น ด้านบนมีช่องเติมส่วนผสม พร้อมแท่งคนส่วนผสมให้เข้ากัน create รสชาติ สร้างสรรค์เมนูหลากหลายได้ง่ายๆ ด้วย 3 ปุ่มการใช้งาน 1. ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง 2. ปุ่มปรับระดับความเร็วที่ปรับได้ตามต้องการ และ 3. ปุ่ม Pulse ที่ช่วยปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันได้อย่างดี ปั่นง่ายได้เร็ว ใส่ได้เลยทั้งชิ้น ใช้งานได้อย่างมั่นใจกับเครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพาณิชย์ SmartHome พร้อมการดูแลสินค้าให้คุณยาวๆถึง 3 ปี เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพาณิชย์ SmartHome รุ่น BD-2022 จำนวน 1 เครื่อง ในโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อเลยวันนี้ แถมฟรีไปเลยกับเครื่องทำแซนด์วิช SmartHome รุ่น SM-SW13 จำนวน 1 เครื่อง รับไปเลยทั้งหมดนี้จาก 4,080 บาท พิเศษวันนี้ให้คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น รีบโทรมาเลยที่ 02-100-7066 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์